สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเป็นหนังสั้นอยู่สองเรื่องนะครับ หนังสั้นเรื่องแรก ครึ่งคนครึ่งสัตว์ และหนังสั้นเรื่องที่สองนะครับ เป็นแนวสงครามนะครับ สงครามลับของโซเวียต ในช่วงสงครามอิรัก สหรัฐได้ส่งทหารเข้าประจำการที่อิรักมากมาย มีอยู่หลายนาย เพื่อเข้าแก้ไขและเข้ายึดครอง พวกทหารสหรัฐต้องใช้กำลังและอาวุธเข้าต่อสู้กับพวกก่อการร้ายตาลิบัน พวกเขาต้องออกลาดตระเวนตามหมู่บ้านตามเทือกเขาไปตลอดทั่วเขต พวกก่อการร้ายจะคอยซุ่มโจมตีตามจุดต่างๆ ที่พวกทหารคาดไม่ถึงอยู่เสมอ พวกทหารสหรัฐจึงต้องการหน่วยรบพิเศษที่มีพลังและเป็นอมนุษย์เข้ามาช่วยเหลืออีกแรง นั่นก็คือพวกมีสัมผัสพิเศษ สายตาดี ดมกลิ่นได้ระยะไกล แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศ นั่นก็คือพวกครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ โดยในหน่วยนี้จะมีคนมีพลังพิเศษอยู่สองคน แดกเกอร์และจอห์น พวกเขาจะออกลาดตระเวนพร้อมกับทหารหน่วยนี้อยู่เป็นประจำ แดกเกอร์จะคอยอยู่แนวหน้า ส่วนจอห์นจะคุมด้านหลัง คอยระวังหลังให้ทีมลาดตระเวน พวกเขาทั้งคู่ไม่ต้องการใช้อาวุธ ใช้แค่สัมผัสพิเศษ เพื่อมองหาศัตรู วันนี้พวกเขาก็ออกลาดตระเวนตามปกติเหมือนเดิม จนแดกเกอร์สัมผัสถึงศัตรูที่อยู่ข้างหน้า เขาสั่งให้ทุกคนหยุด แดกเกอร์ทำการเช็คศัตรู ขณะนั้นเอง เขาก็โดนยิงเข้าที่ขาจนเขาล้มลง และต่อด้วยอีกนัดเข้าที่แขน พวกสไนเปอร์ซุ่มยิง แดกเกอร์จึงใช้สายตามองหาคนซุ่มยิง จนเจอพวกมัน เขาจึงสั่งให้ยิงถล่ม โครงสร้างเล็กด้านขวาสีขาวอยู่ระนาบเดียวกัน ถล่มอย่าให้มันเหลือ พวกทหารก็รัวปืนใส่ไม่ยั้ง จนสามารถจัดการลงไปได้ จบไปอีกภารกิจ ส่วนบาดแผลที่เขาถูกยิง ร่างกายของเขาก็จะรักษาหายเอง หลังจากเสร็จภารกิจลาดตระเวน ทั้งคู่ก็กลับมายังฐาน แต่ดูเหมือนว่าคนในฐานจะไม่ชอบทั้งคู่ พวกทหารคิดว่าไม่ควรให้พวกไม่ใช่มนุษย์มาทำสงครามด้วย รวมถึงจ่าในหน่วยด้วย เขาไม่ชอบสองคนนี้ จ่าจึงไม่อยากให้พวกเขามาร่วมโต๊ะทานข้าวด้วย จ่ามองว่าหน่วยของเขาต้องถูกมองเป็นหน่วยบ้าบอที่ให้สัตว์อย่างแดกเกอร์และจอห์นเข้ามาประจำหน่วยด้วย พวกเขามันผิดธรรมชาติ แดกเกอร์จึงบอกไปว่าเขาสามารถสะกดรอยตามเหยื่อได้ด้วยกลิ่นอย่างเดียว และวิ่งได้หลายไมล์ ขณะที่พวกคุณต้องนั่งลงอยู่ตลอดเวลา เขาสามารถมองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน ขณะที่พวกคุณต้องถือไฟฉายเอาไว้ทันทีเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน จ่าจึงพูดไปว่าพวก Dog Soldier แต่ดูเหมือนว่าจอห์นจะไม่พอใจกับคำนี้ และห้ามจ่าพูดแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นเขาจะฉีกแขนขาของจ่าออกมาจากตัว นี่ไม่ใช่การขู่ แต่เขาจะเอาจริง จ่าจึงเริ่มกลัวจึงรีบออกไปจากโต๊ะอาหาร ที่ทั้งคู่ต้องทำหน้าที่อยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าพวกเขาคือคนอเมริกา พวกเขาสัญญาว่าจะปกป้องมันจากพวกก่อการร้าย ถึงคนอื่นจะมองพวกเขาแบบไหน พวกเขาก็ไม่สนใจ ทั้งคู่จะสู้เพื่อประเทศของเขาเอง จนผู้พันเข้ามาคุยกับทั้งคู่ ผู้พันคนนี้เป็นคนที่ดึงทั้งคู่เข้ามาช่วยในกองทัพ ความสามารถของทั้งคู่จะสามารถสู้กับพวกตาลิบันได้ ผู้พันบอกไปว่าจะมีการสับเปลี่ยนหน่วยที่ฐานปฏิบัติการแนวหน้า จะให้จอห์นอยู่กับหน่วยที่กำลังจะออกไปประจำการแนวหน้า ส่วนแดกเกอร์ก็อยู่ที่นี่ตามเดิม นี่เป็นการแยกกันครั้งแรกของทั้งคู่ ทุกครั้งพวกเขาจะทำภารกิจร่วมกันอยู่เสมอ แดกเกอร์จึงบอกไว้ว่าอยู่ที่นั่นอย่าพยายามไปยั่วโมโหพวกทหารประจำการ พยายามอดทนให้มาก จะได้ไม่ต้องมีเรื่อง และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกัน พอตกดึก แดกเกอร์ก็นอนพักผ่อนตามปกติเหมือนทุกวัน แต่วันนี้เขากลับได้ยินเสียงโจมตี มีการต่อสู้กันจากแนวหน้า หน่วยที่จอนไปประจำการ มีการต่อสู้อย่างดุเดือดบนเนินเขา พวกทหารจึงเตรียมกำลังจะขึ้นไปช่วยบนเขา แดกเกอร์จึงอาสามุ่งหน้าไปก่อน ความเร็วของเขาน่าจะถึงก่อนพวกทหาร พอแดกเกอร์ขึ้นไปบนเนินเขาและเข้าไปในฐานก็เห็นแต่ศพเต็มไปหมด แต่ละศพถูกฆ่าตายเหมือนโดนสัตว์ร้ายทำร้ายมา พวกเขาถูกเล่นงานอย่างหนัก แขนขาถูกฉีกขาด และแดกเกอร์ก็ได้ไปเจอจอห์นเขากลายเป็นศพไปแล้ว เขาถูกเล่นงานอย่างหนัก สภาพศพของเขาถูกถลกหนังหัวออกไปครึ่งหนึ่ง พวกที่มาเล่นงานพวกเขาไม่ใช่กลุ่มผู้ก่อการร้ายธรรมดาแน่ ต้องเป็นคนที่เหมือนกับพวกเขา เหมือนกับแดกเกอร์และจอห์นแน่ พวกมันต้องซ่อนตัวในหมู่บ้าน ผู้พันจึงเข้ามาคุยกับแดกเกอร์ ทหารตายไปสิบเอ็ดคน ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ พวกตาลิบันไม่น่าจะมีพวกมนุษย์ป่าป่า แดกเกอร์เชื่อว่าจอห์นถูกเล่นงานก่อน แล้วค่อยไปจัดการพวกทหาร จอห์นจึงไม่ได้กลิ่นพวกมัน พวกนายจะมีประโยชน์อะไรทำไมได้กลิ่นแม้แต่พวกเดียวกัน แต่ตอนนี้แดกเกอร์ได้กลิ่นของพวกมันแล้ว ผู้พันและทหารจึงพาแดกเกอร์ออกตามหาตามหมู่บ้านต่างๆ จนแดกเกอร์ไปเจอผู้เฒ่าคนหนึ่งอยู่กับเด็กหนุ่ม กลิ่นของพวกเขาดูแปลกๆ แต่ก็แค่สงสัย และบอกผู้พันไปว่า พวกมันไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่พอตกดึกแดกเกอร์ก็แอบออกมาจากค่ายเพื่อไปหาพวกมัน แดกเกอร์วิ่งมาได้สักระยะหนึ่งเขาก็ได้ไปเจอผู้เฒ่าคนที่เขาสงสัยยืนรออยู่ และมีสร้อยคอของจอห์นด้วย ผู้เฒ่าคนนี้เป็นคนฆ่าจอห์น ผู้เฒ่าเริ่มกลายร่างเป็นอสุรกายหมาป่าและแดกเกอร์ก็กลายร่างเหมือนกัน ขณะนั้นเองเขาก็ถูกหมาป่าอีกตัวเข้าโจมตีพวกมันมีสองตัวสองรุมหนึ่ง แดกเกอร์สามารถจัดการกัดกระชากคอตายไปหนึ่งตัวนี่คือเด็กหนุ่มที่อยู่กับผู้เฒ่า เหลือแค่ผู้เฒ่าคนเดียวสุดท้ายแล้วแดกเกอร์ก็ฆ่าไปได้ แดกเกอร์บาดเจ็บหนักพอสมควร เขาพาตัวเองกลับฐานในสภาพไม่เคยมีใครเห็นแดกเกอร์เจ็บแบบนี้มาก่อนแต่พอระยะหนึ่งบาดแผลของเขาก็หายเอง แดกเกอร์ไม่อยากต้องมาเจอสภาพแบบนี้อีกต่อไปเขาต้องเสียเพื่อนรักไปเขาจึงขอลาออกจากการเป็นทหารและพาศพของจอห์นไปฝังอยู่บนเขาในที่ที่เขาควรอยู่ มนุษย์หมาป่าเป็นผีประเภทเดียวกันกับพวกแวมไพร์และมีนิสัยการดื่มกินเลือดและเนื้อของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดพวกมันมีความดุร้ายและว่องไวในการเคลื่อนที่คนที่เป็นมนุษย์หมาป่าจะกลายร่างจากมนุษย์ธรรมดาเป็นหมาป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงซึ่งมนุษย์หมาป่าอาจจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเต็มตัวหรือเป็นเพียงครึ่งตัว มนุษย์หมาป่าแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ หนึ่ง werewolf เป็นลักษณะตัวใหญ่มีพละกำลังมากมีขนสีน้ำตาลออกดำการเกิดของ werewolf เกิดจากการโดน werewolf ด้วยการกัดและจะแปลงร่างเป็นหมาป่าโดยเฉพาะพระจันทร์เต็มดวงและเมื่ออยู่ในร่างของ werewolf จะไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้จนสามารถฆ่าคนไม่เลือกแม้แต่คนรักของตัวเองก็ตาม สอง ไลแคนเป็นมนุษย์หมาป่าสายพันธุ์บริสุทธิ์ที่สืบทอดสายพันธุ์ผ่านสายเลือดไลแคนมีขนสีเทาออกเงินรูปร่างปราดเปรียวว่องไวสามารถแปลงร่างได้ตามใจนึกเมื่ออยู่ในร่างไลแคนจะสามารถควบคุมสติได้ครบถ้วนควบคุมสติตัวเองเหมือนตอนเป็นมนุษย์ได้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเยอรมันบุกโจมตีสหภาพโซเวียตหนึ่งในการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ของฮิตเลอร์คือการที่เขาตัดสินใจนำเยอรมันลุกลานสหภาพโซเวียตที่กลายเป็นการเพิ่มภาระในการทำสงครามของเยอรมันที่จากเดิมอยู่แล้วที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอังกฤษที่กำลังอ่อนแอลงไปทุกขณะและสหรัฐที่ดำเนินนโยบายเป็นกลางในการทำสงครามครั้งนี้ โดยการที่ทุ่มเทกำลังถึงสามในสี่ของกองทัพของเยอรมันในขณะนั้นเอง ในการทำสงครามกับฝ่ายสหภาพโซเวียต แน่นอนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของฮิตเลอร์นั่นคือเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อพวกเขาไม่สามารถชนะสหภาพโซเวียตได้ และกองทัพของเยอรมันของฮิตเลอร์ก็เริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ จนเปิดโอกาสให้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้กลับมาพลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบในสงครามอีกครั้ง ณ ป่าแห่งหนึ่งในสหภาพโซเวียต กองกำลังเล็กของสหภาพโซเวียตนำทีมโดยร้อยโทคนหนึ่งได้รับคำสั่งมาให้เขาสำรวจตรวจสอบ สิ่งลึกลับ สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ซ่อนตัวในเขตหุบเขา ร้อยโทได้นำกองกำลังเพียงไม่กี่คนเข้าไปตรวจสอบ พวกเขาบุกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งที่อยู่บนเนินเขา พวกเขาบุกเข้าไปเช็คตามบ้านต่างๆ ต่างก็ไม่มีใครรอดสักคน เจอแต่ศพมากมายเต็มไปหมด เลือดกระจายเต็มบ้าน ชิ้นเนื้อหลุดออกออกมาเป็นชิ้นๆ ศพพวกนี้ไม่ได้โดนกระสุนปืน แต่พวกเขาเหมือนมีสัตว์ร้ายบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย พวกทหารจึงเช็คศพ ตายทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ศพ ไม่มีคนรอดชีวิตสักคน พลทหารเชอร์เกเข้ามาแจ้งว่านับคนจำนวนที่ตายแน่นอนไม่ได้ เพราะสภาพของศพแต่ละศพไม่เหลือชิ้นดี แต่ก็ประมาณได้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ศพ และทหารโอเซนนักแกะรอย บอกว่าพวกมันเข้าโจมตีเมื่อคืนก่อน จากนั้นพวกมันก็ย้อนกลับไปทางเดิม เข้าไปในป่าลึก ร้อยโทจึงสั่งให้ส่งสัญญาณให้หน่วยอื่นที่ติดตามอยู่ พวกเขาจะติดตามกำจัดสัตว์ร้ายพวกนี้ ที่นั่นคือจุดหมายของพวกเขา ทหารเซอร์เกย์จึงขอคุยกับร้อยโท เขาเกรงว่าหน่วยต่างๆอยู่ห่างกันเกินไป การช่วยเหลือกันและกันอาจไม่ทันการ ถ้าเผชิญหน้ากับพวกมันมีจำนวนมากเกินไป ร้อยโทก็คิดเหมือนกัน แต่เขาก็มั่นใจว่าแต่ละทีมสามารถจัดการด้วยตัวเองได้ แล้วเครื่องบินที่ร้องขอไปก็ยังวุ่นกับเรื่องของพวกเยอรมันปิดล้อมสตาลินกราด พวกเขาจึงต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ทหารโอเซนก็แกะรอยพวกมันมาเขตของพวกสัตว์ร้าย ตอนนี้เหมือนพวกมันจะกระจายเต็มป่าไปหมด ตอนนี้พวกสัตว์ร้ายอยู่ใกล้ และพวกมันรู้แล้วว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ พวกร้อยโทจึงดักซุ่มโจมตีพวกมัน ทหารโอเซนจัดการเปิดก่อนด้วยสไนเปอร์ พวกมันเข้าโจมตี ยิงต่อสู้กับพวกสัตว์ร้าย พวกสัตว์ร้ายคือสัตว์ประหลาดที่ว่องไวและบ้าคลั่ง และพวกมันจะไม่ปราณีใครๆฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกมัน พวกเขาสูญเสียคนไปสองคน บาดเจ็บอีกหนึ่งคน มีแค่ไม่กี่ตัว แต่สามารถจัดการพวกทหารไปได้ พวกเขาจึงยิงส่งสัญญาณที่หน่วยอื่นที่อยู่ใกล้ จะได้รู้ว่าตำแหน่งของพวกเขาอยู่ที่ไหน คืนนี้พวกร้อยโทต้องพักผ่อนซ่อนตัวอยู่ในเครื่องบินร้าง จนได้ยินเสียงการต่อสู้อยู่ข้างนอก หน่วยทหารหน่วยหนึ่งกำลังถูกโจมตีจากสัตว์ร้าย ร้อยโทจึงห้ามเข้าไปยุ่ง พวกเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้ แล้วทุกอย่างก็จบลง เสียงการต่อสู้ก็เงียบไป ไม่น่าจะมีคนรอดชีวิตได้ ทหารเซอร์เกย์จึงเข้าไปถามร้อยโท พอรู้ไหมว่าพวกสัตว์ร้ายพวกนี้มาจากไหน ร้อยโทจึงเล่าให้ฟังว่าพวกนาซีออกปฏิบัติการที่มุ่งหาตำนานชาวนาลึกลับ พวกเขาถูกส่งมาทำภารกิจลับ เขาเป็นผู้ค้นหาศาสตร์ลึกลับ ภารกิจของพวกเขาคือการประกอบพิธีกรรมไสยศาสตร์บางอย่าง นั่นก็คือการปลุกสัตว์ประหลาดชั่วร้ายที่สามารถต่อสู้กับกองทัพได้ ดูเหมือนว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะไม่เป็นผลดีกับพวกเขาเท่าไหร่ พวกมันถูกปลุกขึ้นมาโดยมีเหรียญในการควบคุมพวกมัน แต่ดูเหมือนว่าพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ไม่มีความกลัว พวกมันเข้าโจมตีพวกเขาฆ่าตายจนหมด และเช้าวันต่อมา พวกร้อยโทก็ออกเดินทางมาถึงหลุมศพของปีศาจที่มีขนาดใหญ่ พวกมันอาศัยอยู่ที่นี่ทั้งหมด ร้อยโทจึงสั่งให้โอเซนและโพโกดินเข้าไปจัดการวางระเบิดที่ปากทางเข้า เพื่อปิดทางของพวกมัน ขังพวกมันไว้ข้างใน ทางคู่ต้องคอยเดินเข้าไปเพื่อไม่ให้พวกมันรู้ตัว แต่พวกมันก็รู้ตัวจนได้ โพโกดินจัดการวางระเบิดเสร็จจุดชนวนแล้วรีบออกมา และระเบิดก็ทำงาน แต่มันไม่ได้ปิดทางเข้าอย่างเดียวเท่านั้น ดินบริเวณนั้นถล่มลงมาทั้งหมดที่อยู่ขนาดใหญ่ของพวกมันอยู่ข้างใน และก็ต้องสูญเสียโอเซนและโพโกดินไปในการระเบิดครั้งนี้ พวกสัตว์ร้ายก็โผล่ออกมา เหมือนเป็นการปลุกพวกมันขึ้นมาจากหลุม เซอร์เกย์จึงบอกไปว่าควรถอยก่อน พวกเขาไม่มีทางสู้พวกมันได้ แต่ร้อยโทก็บอกไปว่าหมาวิ่งช้ากว่าพวกมันหนีไปไม่พ้นแน่ พวกสัตว์ร้ายต้องฉีกพวกเขาเป็นชิ้นๆแน่ เขาต้องยืนหยัดสู้ที่นี่ ร้อยโทขอม้าที่วิ่งเร็วที่สุดหนึ่งตัว เขาจึงสั่งการให้ทุกคนเตรียมพร้อม แม็กซินและโอเลตเอาระเบิดไปวางที่ต้นหน้าผา จัดการวางปืนกลไว้ตำแหน่ง ปีกซ้ายและปีกขวา ร้อยโทจึงสั่งให้พลทหารเมเลนเซงโกรีบควบม้าให้เร็วที่สุด แจ้งพิกัดของพวกเขาให้กับผู้พันได้ทราบ บอกผู้พันให้ระเบิดที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากอง ควบม้าให้เร็วที่สุด อย่าหันหลังกลับมาด้วยเด็ดขาด สหายทั้งหลาย เรายืนอยู่ที่นี่ เราตายอยู่ที่นี่ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ห้าคนต้องต่อสู้กับพวกกองทัพของพวกปีศาจนับร้อยนับพันตัว พวกเขาต่อสู้กับพวกมันจนเลือดหยดสุดท้าย แต่พวกมันก็มีมากจนเกินไป จนไม่มีใครเหลือรอด และแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดก็บินเข้ามาในเขตของพวกมัน พวกเขาทิ้งระเบิดปูพรมเพื่อฆ่าพวกมันไม่ให้รอด ไม่ให้เหลือสักตัว ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนังสั้น ถ้าใครชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณ และสวัสดีครับ